ว่าดีวันนี้เรามาเรียนคำศัพท์ภาษาจีนเกี่ยวกับการยองหยอสซบเสยเนาะเสียงคำว่า,าวนี้เป็นคำว่าวาวที่หลายๆคนอยากได้เนาะคำศัพท์การยองหยอมีหลายแบบหลายวิธีเนาะเราไปเบิ่งน้ำกันนะมีศัพท์ได้น่ศัพท์ภาษาจีนต่อไปนี้ว่าวแล้วเหตุให้คนอื่นดีใจหรือว่าวง่ายๆก็คือคำเหย่อเหาไปเบิ่งมีคำไดแน่มีประโยคไดแน่ทำได้ดีทำเด้ดั่ำได้ดี เฮ็ดได้ดีหลายอ่อว่าคำนี้คนอื่นดีใจแน่นอนปูย่งกก่ละปูย่งกก่ละบบต้องเปลี่ยนแล้วความหมายว่าได้แล้วถิง好得ถิง好得ด,ดีใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่ความหมายก็คือว่าเออดีอยู่โอเคอยู่ชาวชูยูเล่าชาวชูยูเล่ เกินความคาดหมายอ่าเว้าแบบคัพนี้แน่น,นอเนเนาะเฮ็ดให้คนที่ได้ยินดีใจแน่นอนปู้ตเตอเหลียวปู้เตอเหลียวสุดยอดอีหลีอ่าสุดยอดสุดๆประมาณนี้เเยยยฉฉีนถู่ียนถูนถ่มีอนาคตมีอนาคตหวานเหมยหวานเหมยสมบูรณ์แบบเฟอร์เฟคทุกอย่าง ไว้ง่ายเนาะสมุนแบบทุกอย่างเกาจีเกาจีสุดยอดขันเทพทไทหนิวละทไทหนิวละเจ๋งหลายอ่าเรียกว่าเก่งสุดๆอ่าในทีน่นี้เนาะให้จืดไว้เนาะหนิวคำว่าหนิวตัวนี้จะแปลว่างัวเนาะแต่คนจีนย่องกันไทหนิวละเจ๋งหลายอ่าเก่งอิลีประมาณนี้แบบนี้ไท厉害ะ ทายลี่ไห้ล่ะคำว่าลี่ไห้แปลว่าเก่งเนาะทายลี่ไห้นี่เก่งสุดๆเก่งหลายเก่งอีหลีแต่ลี่ไห้นี่มี2ความหมายเนาะทางบวกและทางลบเนาะเหินปู่ชั่วเหินปู่ชั่วเหินปูชั่วยอดเยียมหลายอ่าว่าดีหลายนั่นแหละความหมายคล้ายๆกันว่าดีหลายนั่นแหละอ่ายอดเยี่ยมเก่งเื่อเปียปังเื่อเปียปังเก่งเป็นพิเศษดีเป็นพิเศษ เฮิร์นหเหาเฮิร์นเหาดีหลายอ่าดีหลายเก่งหลายตัวนู่นตัวนี้ก็มีความหมายในคำว่าเก่งเท่านัน有เนออเฮเอ่เอ很有ิ意很有เ意มีความคิดสร้างสรรค์คำว่าช意ก็แปลว่าการคิดสร้างสรรค์น,นั่นเนองเนาะขอบใจที่กดติดตามเสียเสียนินเด็กกวนจู